เดี๋ยวในคลิปนี้ฮะเราจะต้องเดินทางกันไปแบบไกลกันอีกแล้วนะฮะถามว่าไกลขนาดไหนฮะไกลมากๆฮะไกลจนแบบ ใช่ฮะมันไกลจริงๆที่เราเดินทางไกลเพราะว่าเราต้องการหา item บางสิ่งบางอย่างแล้วก็ไอ้เจ้าตัวนี้ด้วยน่ารักนี่ฮะนี่ตัวนี้นอนเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันฮะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีนิวฮะ ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะครับผมแท็กก็เดี๋ยวคลิปนี้ฮะเราจะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอด 1.20 กันต่อนั่นเองฮะคลิปนี้ทำอะไรคลิปนี้ฮะเดี๋ยวเราจะมาตามหา slime ball กันนะฮะซึ่งการที่เราตามหา slime เนี่ยฮะเราจะต้องอยู่ใน biome swampland คราวนี้เนี่ยฮะความซวยจะมาเยือนฮะ biome swampland หายากมากนะฮะสำหรับ map อันนี้ คือผมได้ไปตามหาไว้แล้วล่ะเดี๋ยวขอพาไปชม swampland สักนิดนึงแล้วกันนะฮะใช่เอาเตียงไปด้วยเอาเตียงไปด้วยเดี๋ยวขอลงจากไอ้เจ้าโครงการประหยัด <laughs> ลืมกด spacebar เดี๋ยวขอมาเอาเตียงแป๊บหนึ่งนะคือโครงการประหยัดพลุมันก็ดีอย่างนี้แหละฮะเรายังไม่มีฟาร์ม creeper ไงดังนั้นก็ต้องขี้งกกันไปก่อนนะฮะโอเคขอขโมยเตียง NPC แป๊บหนึ่งนะฮะ ว่าแต่ว่าไอ้เจ้า iron golem นายลงไปในน้ำเพื่อ และไอ้เจ้า iron golem เนี่ยเวลามันลงไปในน้ำมันขึ้นเองไม่ได้ก็แบบอ่ะโอเคขอให้มีความสุขกับชีวิตแล้วกันนะฮะนี่ขโมยเตียงไปก่อน ได้ช่วย iron golem ขึ้นจากน้ำก่อนโดยการใช้เตียงนะฮะแล้วเราก็ผลัก iron golem ขึ้นไปบนเตียงแบบนี้แล้วก็ขึ้นไปข้างบน ช่วยเขาแบบหนึ่งนะฮะ เย่ไปตามหา slime กันต่อนะฮะซึ่งไอ้เจ้า slime เนี่ยฮะเราจะต้องไปหาใน biome swampland คราวนี้แหละฮะความตื่นเต้นของการตามหา swampland เนี่ยอันเนี้ยบอกเลยฮะผมใช้เวลาในการตามหา swampland 2 ชั่วโมงนะฮะ swampland ไม่รู้จะหายากไปไหนนะฮะนี่ฮะขออนุญาตบินขึ้นสูงๆแป๊บหนึ่งฮะแล้วเราก็จะเห็น map นะฮะโอเคฮะขึ้นไปอีกฮะขึ้นไปอีกขึ้นไปอีก โอเค เดี๋ยวอนาคตค่อยมาทำประตู Nether กันอีกทีนั่นคือ swampland ใช่หรือเปล่าไม่รู้ ขึ้นไปอีกฮะขึ้นไปอีก ขึ้นไปอีกฮะขึ้นไปอีกใช่มันเปลืองพูมากเลยนะฮะในการที่เราจะตามหาไอ้เจ้า slime ทีนึงเนี่ยฮะโอเคฮะขึ้นไปอีกนิดนึงนะฮะโอเคน่าจะเพียงพอกับชีวิตแล้วล่ะนะฮะ map มันยังไม่โหลดนะฮะ swampland อยู่ข้างนอกตรงนู้นนะฮะอู้มันไกลมากเลยใช่ฮะใช้เวลาอีกประมาณชาติหนึ่งเศษๆฮะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีนิวฮะ fast forward ภาพ ใช่ขอพาแวะตรงนี้นิดหนึ่งฮะตรงนี้เนี่ยมันก็มีกรงทั้งหมดกี่กรงฮะโอ้กระตุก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 โอเคฮะเนี่ยฮะแถวนี้มันก็มีกรงประมาณ4กรงใช่ไหมฮะแล้วเราก็เจอตัวนี้ด้วย เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งโอเคป่ะไอ้เจ้าอเลของเราอยู่นี่นะฮะเราหนีก่อน <laughs> แค่พามาดูแค่นี้แหละนะฮะคือ บอกเลยฮะมันเปลืองภูมากแป๊บหนึ่งนะเราต้องไปทางไหนเนี่ยช่วยด้วย <laughs> ช่วยด้วยแป๊บหนึ่งหลงทาง เราต้องไปที่ทางตรงนั้นโอเคฮะเราต้องไปที่ทางตรงนั้นอีกยาวไกลมากๆฮะดีดนิ้วกันต่อฮะดีดนิ้วดีดนิ้ว โอเคฮะเรามาถึง swampland เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะถามว่าไกลบ้านไหมไกลมากมันอาจจะมีที่ใกล้กว่านี้นะฮะแต่ว่าเนี่ยผมเจออยู่ประมาณเนี้ยแหละ คือเราขึ้นเหนือมาอย่างเดียวเลยไงเข้าใจป่ะฮะใช่ไหมเราขึ้นเหนือใช่ไหมมันเรียกว่าเหนือใช่ไหม เราอยู่ที่ไหนเนี่ยใช่ฮะขึ้นเหนือมาอย่างเดียวเลยนะฮะแล้วเราก็จะเจอนี่ฮะ swampland นะฮะแล้วเราก็จะเจอไอ้เจ้าอันนี้ด้วยฮะ mangrove ต้นมันเรียกว่าต้นแมวอะไรนะเนี่ยไอ้ต้น มันเรียกว่าอะไรนะ <laughs> มันเรียกว่าอะไรนะ มันเรียกว่า คือรู้แต่ภาษาอังกฤษอะ mangrove แต่ว่าภาษาไทยมันคืออะไรป่าดงไม่ใช่ป่าดงดิบป่า what the mail อะไรนะป่าชายเลน นั่นแหละฮะมัน ชีวิตเนาะใช่ใช่ น่าจะป่าชายเลนแหละฮะ <laughs> Google แบบใช่ฮะมันคือป่าชายเลนโอ้ยอดโมเก่งมากและแน่นอนโอ้ยน้องกบน่ารักนะฮะเดี๋ยวเราค่อยมาจัดการเขาอีกทีหนึ่งโอเคป่ะฮะเดี๋ยวฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อนนี่ยังคิดอยู่เลยเนี่ยว่าเราจะขนย้ายกบยังไงสงสัยนะฮะอนาคตเราจะต้องทำประตูนรกหรือประตู Nether แน่เลยนี่ดูฮะเรามาไกลขนาดไหน ดูพิกัดนี่ฟืดโอ้โหเกือบตั้ง 7,000 คือเราขึ้นเหนือมาอย่างเดียวเลยฮะ 7,000 บล็อกแล้วเราก็เจอไอ้เจ้าป่าไอ้เจ้าหมอเนี่ยนะฮะโอเคตอนนี้มืดแล้วเดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งว่าตอนนี้ฮะเป็นพระจันทร์ phase ไหนนะฮะ phase ไหนภาษาอังกฤษอีกแล้วเราดูแป๊บหนึ่งฮะว่าตอนนี้ฮะพระจันทร์เต็มดวงหรือเปล่าคือถ้าพระจันทร์เต็มดวงเนี่ยคือเราก็จะตามหาสลามได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยฮะขอขึ้นมาสิงสถิตบนต้นไม้แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคพระจันทร์อยู่ไหน ฟ้าประทานพระจันทร์ <laughs> ฟ้าประทานพระจันทร์ดวง ฟ้าประทานพระจันทร์ดวงจันทร์ พระจันทร์ดวงจันทร์มันก็เหมือนกันนี่ฟ้าประทาน ดวงจันทร์เต็มดวงมาให้เราเรียบร้อยนะฮะโอเคเดี๋ยวขอ ลดไอ้เจ้าหมอนี่แป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวคอมกระตุกนี่ฮะ minimal impact พระจันทร์เต็มดวงแบบนี้เราจะต้องมานั่งล่าสลามสักนิดหนึ่งฮะอันนี้ขออนุญาตเปิด shader แล้วกันนะฮะเพื่อที่ว่าจะได้แบบเห็นอะไรได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนิดนึง ใช่ฮะมันก็จะเห็นอะไรง่ายขึ้นนิดนึงขอบคุณสำหรับ gunpowder ฮะกำลังขาดแคลนพอดีนี่ไงแสงจันทร์ชีวิตดีดีรู้อะไรหรือเปล่า ผมรู้แล้วว่าผมลืมอะไร ลืม enchant looting เห็นป่ะฮะดาบของเราไม่มี looting โอ้ยชีวิตมันช่างเลวร้ายเหลือเกินคือถ้าเกิดเรามี looting เนี่ยฮะเราก็จะสามารถหา slime ball ได้ดีกว่านี้อย่างนี้ไงแล้วนี่คือแบบ <coughs> ลืม เอาโอเคฮะ slime มาเย้าตัวที่หนึ่งขอบคุณฮะก็ชีวิตมันก็จะน่าเศร้าอย่างนี้แหละแป๊บหนึ่งนะผมว่าผมเห็นแม่มดแป๊บหนึ่งนะฮะขอคั่นรายการก่อน ผมว่าผมเห็นแม่มดคือเราต้องจัดการแม่มดก่อนอะไรอย่างงี้ไงเดี๋ยวมันเคลี้ยงยาใส่เรากำลังคิดอยู่เลยว่าเรามานั่งล่าเอ้ยโอเคฮะเรามาไล่ล่าสลามหรือเรามาไล่ล่าไอ้เจ้า creeper ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย creeper ก็ย้ายขอโทษฮะ creeper ก็อยู่ข้างหลัง โอ้ยโอ้ย โอ้ย <coughs> slime ไม่เจอเลยนะฮะ <laughs> slime เจออยู่ตัวเดียวแล้วก็แบบมีแต่อะไรก็ไม่รู้คือผมก็เริ่มจะสงสัยแล้วว่ามันเป็นพระจันทร์เรียก creeper หรือมันเป็นพระจันทร์เรียก slime ก็ไม่รู้นะคือปกติแล้วพระจันทร์มันต้องมี slime เยอะดินี่มีแต่ creeper คือแบบอะไรเนี่ยคือก็เข้าใจว่ามันสีเขียวเหมือนกันนะแต่ว่าแบบเราไม่ได้ต้องการไอ้เจ้าเขียวอันนี้ไงเราต้องการที่มันแบบมันเด้งดึงได้ นั่นแหละฟัน creeper ทีไรตื่นเต้นทุกทีเลยโอเคฮะคือดาบเราดีแล้วไงดังนั้นเราก็จะแบบปึ๊บ อี professional นี่ ดูนี่เห็นไหม มี gunpowder กี่อัน gunpowder เยอะกว่า slime แล้วเนี่ยตอนเนี้ยเพื่อความสะดวกสบายในอนาคตนะฮะเดี๋ยวพื้นที่บริเวณตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมาทำประตู Nether กันโอเคป่ะฮะคือตรงเนี้ยฮะเราอยู่ค่อนข้างไกลมากๆแต่ตอนนี้ขอมาเยี่ยมเกาะลอยฟ้าตรงนี้แป๊บหนึ่งทำไมมันดูเท่จังเลย <laughs> มันเป็นเกาะลอยฟ้าตามธรรมชาติที่ว่าเหมือนมีปราสาทอยู่ข้างบนนะฮะอ่ะนั่นแหละเดี๋ยวขอแวะป่าไผ่ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะฮะคือผมจะไม่ได้ว่าเราเคยหยิบ bamboo ไปแล้วหรือยังนะเดี๋ยวขอหยิบ bamboo ตรงนี้แป๊บหนึ่งนี่ตรงนี้ฮะมีไผ่ที่แบบเยอะมากๆนะฮะดังนั้นเราจะขโมยไผ่กลับบ้านสักนิดนึงนะฮะโอเค ขโมยไผ่ขโมยตรงขโมย คือไผ่มันก็มีประโยชน์กับเราในอนาคตไงเข้าใจปะเราสามารถใช้เป็นเชื้อเพลิงหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ได้หมดใช่ฮะแล้วเราก็มาขโมยไอ้เจ้า Nether ตรงนี้ด้วยมาแอบดูแป๊บหนึ่งพอดีเห็นทองแต่ก็ เกือบกระโดดลงน้ำนี่ฮะมาขโมยสักนิดนึงไหนดูสิฮะมีแครอททองน่าสนใจอยู่แค่นี้แหละอย่างอื่น ไม่น่าสนใจนี่แล้วก็บล็อกทองตรงนี้น่าสนใจ เราจะเก็บบล็อกทองยังไงโดยที่ทองไม่ตก ลาวาบล็อกทองตรงนั้นฝากเอาไว้ก่อนละกันโอเคป่ะฮะยังไม่อยากเสี่ยงปล่อยประดับ
Tackle PC is online in local network.
เดี๋ยวออฟไลน์เดี๋ยวออนไลน์คือขี้เกียจแก้เข้าใจป่ะพอดีมันก๊อปไฟล์แบบหนักหน่วงเข้าใจป่ะฮะแล้วพอมันก๊อปไฟล์หนักหน่วงผมก็เลยจำกัดความเร็ว network เอาไว้พอจำกัดความเร็ว network มันก็มีการ drop packet คราวนี้พอ drop packet มันก็มองว่าเป็นออฟไลน์เอาเถอะฮะใครไม่เข้าใจไม่เป็นไร <laughs> สาย network จะเข้าใจดีนะฮะเดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนแล้วกันฮะใช่มันไกลมากเพื่อเป็นการประหยัดเวลา เพื่อเป็นการประหยัดเวลาอยากจะดีดนิ้วแต่ว่าแป๊บหนึ่งขึ้นไปก่อน นี่ฮะให้เห็นเลยฮะว่ามันไกลมากๆขึ้นไปอีกฮะขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกฮะโอ้โหเปลืองภูมากบอกแล้วให้ ทางกลับบ้านอยู่นู้นนั่นแหละฮะทำประตู Nether เหอะจะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลานฮะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีนิวฮะ คือเราอยากจะเอาไอ้เจ้าอเลกลับบ้านมากเลยแต่ทำยังไงเราถึงจะไม่มีปัญหากับไอ้พวก pillager ตรงเนี้ยฮะเนี่ยแป๊บนึงนะฮะเนี่ยเราอยากเอากลับบ้านอะแป๊บนึงนะฮะ จริงๆเราจัดการพวกนี้ได้เพราะว่ามันไม่มีหมวก โอเคฮะแป๊บนึงนะมันไม่มีไอ้เจ้า มันไม่ใช่กัปตันอะเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเคฮะโอ้ยมันเกิดขึ้นเรื่อยๆเลยโอ้ยแล้วผมจะเอาไอ้เจ้าอเลกลับบ้านยังไงเนี่ย <laughs> ช่วยด้วยเดี๋ยวไอ้เจ้า warp ได้ไหม นี่ไง ไม่ใช่ไม่ใช่อเลกลับจะโอ้ย แป๊บหนึ่งนะฮะขอคั่นรายการอีกสักนิดนึงโอ้ยทำไมมัน <laughs> มาทั้งหมู่บ้านเลย มันมาทั้งหมู่บ้านเลยโอเคฮะเดี๋ยวขอ เดี๋ยวขอ warp วิ่งอ้อมโลกทางนี้หน่อยฮะนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อะไรอยู่นี่อะไรอยู่นี่มาเร็วลูกมาเร็ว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  ไม่ใช่เอาขาเอา โอเคตามมาลูกตามมา คือพอเราเอาอาหาร <laughs> คือพอเรา ว้ายพอเราเอาอาหารให้เขานี่ไงเขาก็จะตามเรามาลักษณะคล้ายแบบนี้โอเคป่ะแล้วหลังจากนั้นเราก็จะต้องกลับบ้านแบบ เอ้ย ก็ต้องค่อยๆกลับบ้านแหละนะฮะนี่ไงฮะนางก็จะค่อยๆ warp มาแป๊บหนึ่งนะเราสามารถบินอีเลท่าอย่างนี้ได้ไหมแล้วเขาจะตามเราทันป่ะโอเคฮะขอแอบดูแป๊บหนึ่งนะฮะ สวัสดีครับไหนดูซิฮะ ช่วยด้วยเมาส์ เกม bug ช่วยด้วยเนี่ยมันเป็น bug F8 หรืออะไรสักอย่างไม่รู้เนี่ยแล้วมันก็เนี่ยแล้วกล้องมันซูมซะแบบ เดี๋ยวขอออกเกมเข้าใหม่แป๊บหนึ่งแล้วกันนะฮะอันนี้เกม bug นะเกม bug โอเคออกเกมเข้าใหม่เรียบร้อยฮะไหนดูซิฮะไอ้เจ้าอันเลของเราอยู่ไหนเขาตามเรามาไหมอ่ะ คือเขาต้องตามเรามาดิ ฮัลโหลขอร้องเถอะอย่าบอกนะว่าเราจะต้องเดินกลับบ้านจริงๆเนี่ยดูสิฮะเราอยู่พิกัดประมาณเท่าไหร่ 4,200 <laughs> สงสัยเปลี่ยนชื่อคลิปดีกว่านะฮะกอบกู้อเลนะฮะตัวน้อยของเรานี่ไงน้องอเลมาแล้วอ๋อค่อยๆมานะฮะสรุปแล้วคลิปนี้ ตามหาอเลแล้วกันนะฮะไม่ต้องตามหาสลามแล้วเพราะว่าสลามดูตามหาสลามได้มาเท่าไหร่ฮะได้มา3อันโอ้น้ำตาจะไหลแล้วปัญหาคือถ้าเกิดเราบินด้วยอีเลท่าเนี่ยคือนางจะบินตามไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะฮะอเลมัน ใช่ฮะ AI มันก็ดูเปิดๆนิดนึงคือน้องน่ารักนะแป๊บนึงนะฮะผมลืมแล้วเราต้องเอาอะไรให้น้องกินนะเพื่อที่ว่าน้องจะได้แบบโซเดมาคอมแล้วก็มีลูกอ่ะ น้องกินอะไรเป็นอาหารนะลืมก็ขอให้สนุกกับชีวิตแล้วกันนะฮะดูฮะพิกัด 4,000 <laughs> ขอให้สนุกเกี่ยวกับการเดินดีนะฮะเราเอาเตียงมาด้วยดังนั้นเราก็ขออนุญาตนอนตรงนี้ ดูสิเรามาไกลขนาดไหนเนี่ยฮะนี่ต้องมานั่งผ่านไอ้บงไอเบิร์กนี่ฮะบูไออู้ทั้งก้อนเลยแต่ก็นั่นแหละฮะไม่มีที่ขุดก็แบบฝากไว้ก่อนแล้วกันฮะอะไรของเรานี่ไงฮะนางก็ค่อยๆตามมาเรื่อยๆนะฮะ บางครั้งเราก็แอบบินได้สักนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวเขาก็จะบินตามเรามาเอง นี่ไงฮะตามมาเยียบย้อย มีไฟป่าตรงนี้อ่ะปล่อยไว้ก่อน <laughs> ปล่อยไว้ก่อนขอกลับบ้านให้รอดก่อนแล้วกันตอนนี้คือเข้าใจไหมมัน คือถ้าไม่เกรงใจนี่คือเราก็จะบินกลับบ้านอ่ะแต่คือไอ้เนี่ยมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่เขาไม่ยอม warp ตามเราไงอย่างบางครั้งหมาแมวอะไรเงี้ยมันก็ยัง warp ตามเราถูกต้องป่ะฮะแต่อันนี้คือแบบต้องบินตามอย่างเดียวอย่างเงี้ยอ๋อชีวิตอ่ะบางครั้งเรามีแม่น้ำอ่ะเราบินขึ้นมาสักนิดนึงใช่มาแอบดูซิตรงนี้มีอะไรไหมเอาจริงไม่น่ามีอ่ะเมื่อกี้คือแบบไอ้เจ้ากรงมันค่อนข้างเยอะไงฮะกรงขังไหนดูสิฮะใช่มาดู สวัสดีครับสวัสดีครับมีอะไรไหมอะไรมีไหมอะไรไม่มีนะมีแต่ iron golem โอเค <laughs> กลับแล้วบ๊ายบายอ๋อตามกันมาเป็นทั้งคณะเลยแป๊บหนึ่งนะฮะอะไรเราหาย อะไรเราหาย โอ้ย อะไรเราหายแป๊บนึงนะฮะขอให้รอให้อะไรมันตามเรามาสักแป๊บหนึ่งหายนี่ไงเอา มาไอ้เจ้าหัวเหม่งแป๊บหนึ่งนะฮะ ไอ้เจ้าหัวเหม่งไปตรงนู้นเลยไปแป๊บหนึ่งนะอะไร เมื่อกี้เราโอ้ยเนี่ยเห็นป่ะมันเหลืออยู่แค่ตัวเดียวแล้วเพื่อนอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนแล้ว ไปแล้วอ่ะแป๊บหนึ่งตอนเนี้ยนายเหลือแค่ตัวเดียวแล้วเพื่อนเธออีกตัวหนึ่งอยู่ไหนแล้วทำไมมันมีแต่ตัวอะไรตามเรามาเต็มไปหมดเลยเนี่ย ใกล้ถึงเขตบ้านของเราแล้วนะเห็นสีชมพูตรงนั้นใช่ไหมโอเคอ่ะเดี๋ยวมาพักตรงเกาะตรงนี้แป๊บหนึ่งต้องรอให้ เสด็จเดินมาแป๊บหนึ่งฮะ <laughs> ไม่ใช่เสด็จเดินรอให้เขาเสด็จบินมาแป๊บหนึ่งฮะอ่ะรอ แล้ว เอาหายไปนี่อีกหนึ่งตัวอีกแล้วว่ะ เฮ้ย เอาอีกแล้วฮะหายไปหนึ่งตัวอีกแล้วชีวิตทำไมมันน่าเศร้าอย่างนี้ เย้สุดยอดฮะหายตัวไปอีกแล้วเดี๋ยวค่อยไปตามฮะตอนนี้มืดแล้วนอนก่อนแล้วกันฮะนอน เหนื่อยใจกับการลากไอ้เจ้าเนี่ยกลับบ้านมากเลยฮะเดี๋ยวขออนุญาตล่ามโซ่ไว้แป๊บหนึ่งแล้วกันซึ่งมันทำยังไงนะมันต้องใช้ อะไรนะมันทำไงนะ <laughs> มันทำไงนะลืม อ๋อโอเคฮะมันจะต้องใช้เส้นเชือกเยอะใช่ป่ะครับแป๊บนึงนะฮะมันต้องใช้ string เยอะไหนดูซิเรามี string พอเปล่าโอเคสุดยอดฮะแล้วเราจะล่ามไว้ตรงไหนดีฮะเรามี อ่ะทำรั้วไว้อันนึงก่อนฝากโป๊ะนะฮะแล้วเราก็ล่าม2ตัวนี้ คลิกขวาปึ๊บโอเคฮะแล้วก็ ปึ๊บโอเคแล้วเราก็ปึ๊บลากเข้าไปอย่างนี้ก่อน <laughs> ฝากไว้ก่อนอ่ะ ทำไมอ่ะแป๊บหนึ่งนะฮะทำไมมัน โอเคฮะเย้ฝากไว้ตรงนี้ก่อน อุ้ยดูดิน้องเขาจะคุยกับแมวเหรอลากแมวไปใกล้ๆก็ได้ฮะเหมือนเขาจะหาเราหรือเขาจะหาแมวเดี๋ยวไอ้เจ้าอเลหรือสิ่งมีชีวิตสีฟ้านั้นนะฮะปล่อยเอาไว้ก่อนละกันโอเคป่ะคือมันจะต้องใช้สิ่งที่เรียกว่าอะไรนะ amethyst shard นะฮะซึ่งตอนนี้เรายังไม่เจอดังนั้นก็ปล่อยไว้ก่อนละกันตอนนี้ฮะนี่เรามี slime ball เพิ่มเติมแล้วฟึบโอเค นี่ตรงนี้ด้วยฮะฟึบนี่ตอนนั้นไปหาในเบื้องหลังมาโอเคป่ะฮะซึ่งถ้าเปรียบเทียบเป็น slime block เนี่ยฮะเราจะได้ slime block ทั้งหมด9อันมันจะเพียงพอกับเครื่องทำปั๊มพรมอัตโนมัติป่ะแป๊บหนึ่งนะนับก่อนนะ1 2 3 4น่าจะพอมั้งสำหรับเครื่องปั๊มพรมอัตโนมัติเดี๋ยวค่อยว่ากันมันยังปั๊มพรมได้อยู่แหละซึ่งเดี๋ยวเรามาทำประตู Nether ว้ายโอ้โหทำไมมันเยอะจังโอ้โหตกใจนั่นแหละฮะเดี๋ยวเรามาทำประตู Nether ไปยังพื้นที่ ตรงนั้นกันเลยละกันนะสะดุ้งแป๊บโอ้ยตายซึ่งเราจะต้องเดินทางไปบริเวณด้านหลังตรงนั้นนะฮะโอเคฮะไปด้านหลังตรงนี้ไปก็ไปโอ้โหตายแล้วมาที่ทางตรงที่เราไม่เคยทำทางมาก่อนแล้วกันนะฮะนี่ฮะตรงนี้โอ้มันดูน่ากลัวน่ากลัวเหลือเกินโอเคตรงนี้นั่นแหละฮะขุดทะลุทุกสิ่งทุกอย่างไปเลยฮะ ไปอีกยาวไกลอ่ะ800บล็อกอ่ะอ๋อโอ้โหดักหน้าดักหลังทุกสิ่งทุกอย่างเป็นพื้นที่ป่าที่มัน มันดู มันอันตรายอะไรกับชีวิตขนาดนี้เนี่ยโอ้ นั่นแหละฮะอันตรายดีแล้วเราก็เข้าเขตตื่นเต้นเป็นที่เรียบร้อยฮะ biome soul sand ก็หวังว่าจะไม่มีตัวอะไรเกิดนะฮะเรารีบต่อบล็อกกันไปก่อนนะฮะ โอ้ ว้าวไปแล้วไปแล้ว bye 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 <laughs> ไปแล้วบล็อกก็หมด แล้วเนี่ยดูแล้วต่อทางด้วยแล้ว ตูดหมึก นั่นแหละฮะบล็อกก็หมดไปเอาบล็อกเพิ่มเติมแป๊บแล้วเราก็ทำประตู Nether เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะตบมือ โอ้โหใช้เวลาทำนานมากฮะอ่ะมาดูกันแล้วกันฮะว่าความยาวมันขนาดเท่าไหร่ฮะนี่คือประตู Nether ที่ผมนั่งทำอยู่โอเคป่ะฮะเนี่ยเราก็นั่งทำทางเดินยาวๆนะฮะระวัง monster ด้วยฮะนี่เนี่ย <laughs> โอเคฮะระวังตกหน่อยแล้วกันทางมันอาจจะดูแบบเสียวไส้นิดนึงนะฮะใช่ระยะทาง800บล็อกเนี่ยเดินกันไปยาวๆซึ่งในอนาคตฮะเราก็จะใช้เรือแล้วก็ไถกับน้ำแข็งปรืดแป๊บเดียวถึงแหละแต่ว่าตอนนี้คือแบบเข้าใจไหมฟาร์มน้ำแข็งเราก็ยังไม่ได้ทำดังนั้นก็เนี่ยเดินกันแบบประหยัดงบประมาณกันไปก่อนแล้วกันนะฮะระหว่างเดินก็จะมีตัวอะไรยิงพร้อมกับ ตูดหมึกเนี่ยฮะ โอเคนั่นแหละฮะเดินในเวลาอันสั้นมากๆเดี๋ยวเราทำอะไรกันต่อนะเก็บของก่อนเก็บของขยะเยอะมากเก็บขยะแบบ นั่นแหละฮะซึ่งในคลิปนี้ฮะเราก็มี slime ball เป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่ง slime มันก็น่าจะเพียงพอกับการทำฟาร์มเครื่องปั๊มพรมเราแหละมั้งนะฮะใช่ slime พอดีพอดีเป๊ะเลยซึ่งเดี๋ยวในคลิปถัดไปฮะเราจะมาทำเครื่องปั๊มพรมอัตโนมัติกันนั่นเองฮะแต่ยังไงก็ตามฮะคลิปนี้ครับแหมน่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะฮะผมขอกลับไปคลิปนี้ก่อนเลยละกันขอบคุณที่ตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ด้วยนะฮะแล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในภายคลิปหน้าฮะบายถ้าชอบซีรีส์เอาชีวิตรอดอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจทุกคลิปด้วยนะถ้าคลิปใหม่ออกแล้วกดตรงนั้นได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย